เฮ้ยดูนั่นดิดูบนฟ้านั่นดิเฮ้ยตัวอะไรอะตัวอะไรอะโหเท่จังเลยอะบนฟ้านั่นไงดูไงดูดิ
มันฟ้านั่นอะไรอะ
โอ้โห โหโคตรเท่เลยดู ดูดิลงลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้
ปิดปากปิดจมูกทุกครั้งที่ไอหรือจาม หลีกเลี่ยงการขยี้ตาและล้างมือบ่อยๆ เท่านี้ก็ช่วยห่างจากโรคหวัดทุกชนิดได้แล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆเอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆจะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
หนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเหตุทางโค้งมองไม่เห็น ตลาดดาวเรืองวิกฤตหลังราคาตกเจ้าของไม่กล้าตัดขายยอมขาดทุนประกาศเปิดไล่เข้าชมถ่ายรูปเก็บดาวเรือง รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเผยท่องเที่ยวตราดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาสร้างรายได้ให้กับจังหวัดตราดกว่า สองหมื่น ล้านบาท หนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างเหตุทางโค้งมองไม่เห็นหลังเกิดเหตุคู่กรณีพ่วงข้างขับรถกลับเห็นหนุ่มขี่รถจักรยานยนต์ไม่เจ็บแต่กลับบ้านได้สิบห้านาทีปวดคอหายใจไม่ออกเรียกรถกู้ภัยรับตัวส่งโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดได้รับการประสานจากญาติของนายอานนท์สุขประภาอายุประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปีอยู่บ้านเลขที่ สามสิบแปดทับหนึ่ง หมู่สอง ตำบลช้างทุนอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดว่านายอานนท์สุขประภามีอาการบาดเจ็บจากสาเหตุรถจักรยานยนต์เฉี่ยวชนกันขอให้เดินทางมารับตัวส่งโรงพยาบาลบ่อไร่ด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตหนองบอนจึงได้นำกำลังอาสาสมัครเดินทางไปยังบ้านที่ได้รับแจ้งพบนายอานนท์สุขประภาที่นอนอยู่ภายในบ้านมีอาการเจ็บที่ขาและหายใจไม่ออกจึงได้ช่วยกันนำตัวนายอานนท์ส่งโรงพยาบาลบ่อไร่ทันที ญาติของนายอานนท์กล่าวว่านายอานนท์ขี่รถจักรยานยนต์ไปชนกับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ถนนสายหลักซึ่งเป็นทางโค้งต่างคนต่างมองไม่เห็นจึงชนกันแต่ตอนที่ชนกันนายอานนท์ไม่มีอาการบาดเจ็บรถจักรยานยนต์พ่วงข้างที่ชนกันนั้นไม่มีพรบเห็นว่านายอานนท์ไม่ได้รับบาดเจ็บอะไรมากนักแค่เจ็บขาจึงได้ขับรถออกจากที่เกิดเหตุไปส่วนรถจักรยานยนต์ของนายอานนท์ด้านหน้าได้รับความเสียหายมากจึงได้นำกลับมาที่บ้านพร้อมกับนายอานนท์เมื่อกลับมาที่บ้านได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนายอานนท์เริ่มมีอาการหายใจไม่ออกเจ็บที่คอตนจึงได้ประสานให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมารับตัวส่งโรงพยาบาลบ่อไร่ จากนั้นญาติของนายอานนท์ได้เดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรหนองบอนเพื่อแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อจะได้ดำเนินการใช้สิทธิ์เบิกค่ารักษาพยาบาลตามพรบซึ่งเจ้าหน้าที่จะทำการเรียกคู่กรณีเจ้าของรถจักรยานยนต์พ่วงข้างมาทำการตกลงชดใช้ค่าเสียหายต่อไป ตลาดดาวเรืองวิกฤตหลังราคาตกเจ้าของไม่กล้าตัดขายยอมขาดทุนประกาศเปิดไร่เข้าชมถ่ายรูปเก็บดาวเรือง ที่ไร่ดาวเรืองหมู่ที่สี่บ้านตอกแสงตำบลท่าพริกอำเภอเมืองจังหวัดตราดของนายสิริพงศ์สิริสาครเจ้าของไร่ดาวเรืองที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดตราดพาสื่อมวลชนชมดอกดาวเรืองกว่าแสนดอกที่บานสะพรั่งที่สามารถเก็บเกี่ยวออกสู่ตลาดได้แล้วแต่นายสิริพงศ์ต้องหยุดการเก็บเกี่ยวไว้ก่อนเนื่องจากราคาที่ตกต่ำเหลือเพียงดอกละยี่สิบสตางค์จากดอกละหนึ่งบาทยี่สิบสตางค์ซึ่งไม่คุ้มค่ากับการเก็บขายนายสิริพงศ์กล่าวว่าก่อนหน้านี้ตนเองปลูกดาวเรืองส่งขายแค่ในจังหวัดตราดเท่านั้นซึ่งมีแนวโน้มไปในทางที่ดีจึงได้ออกสำรวจตลาดต่างจังหวัดโดยเฉพาะจันทบุรีในช่วงประเพณีนมัสการรอยพระพุทธบาทพวงวัดเขาคิชกูฏที่มีความต้องการดอกดาวเรืองจำนวนมากจึงได้ตัดสินใจยอมลงทุนขยายพื้นที่ปลูกดาวเรืองจากเดิมประมาณสี่ร้อยต้นเพิ่มเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน ต้นด้วยเงิน สามแสนห้าหมื่น บาทแต่เมื่อถึงเวลาที่เก็บเกี่ยวได้แล้วปรากฏว่าราคาดาวเรืองเหลือเพียง ยี่สิบ สตางค์ประกอบกับเขาคิชกูฏลดการใช้ดอกดาวเรืองจนทำให้ผลผลิตดอกดาวเรืองที่ตนเองลงทุนปลูกที่สามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วต้องปล่อยทิ้งไว้จะเก็บก็ไม่คุ้มกับค่าแรงที่เสียไปนายสิริพงศ์กล่าวว่าเบื้องต้นจะแก้ไขปัญหาการระบายดอกดาวเรืองโดยการปล่อยให้ประชาชนหรือนักท่องเที่ยวเข้าชมไร่ดาวเรืองเก็บค่าเข้าชมพร้อมทั้งให้ตัดดอกดาวเรืองไปด้วยจะช่วยซื้อดอกดาวเรืองในราคาเท่าไหร่แล้วแต่นักท่องเที่ยวในเมื่อขาดทุนไปแล้วขอให้ขาดทุนน้อยที่สุดและเป็นการระบายดอกดาวเรืองออกไม่ให้ตายขาดต้นด้วยจึงได้ขอความร่วมมือสื่อมวลชนช่วยเหลือเป็นกระบอกเสียงในการกระจายข่าวหรือติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า สี่ นายสิริพงศ์สิริสาคร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเผยท่องเที่ยวตราดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาสร้างรายได้ให้กับจังหวัดตราดกว่า สองหมื่น ล้านบาท นักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยือนกว่า สองล้านสามแสนคน นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวของจังหวัดตราดว่าจากการสำรวจข้อมูลการท่องเที่ยวของจังหวัดตราดที่รวบรวมโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยพบว่าจังหวัดตราดเป็นหนึ่งใน สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาดตามโครงการรณรงค์การท่องเที่ยวในเมืองท่องเที่ยวรองของประเทศพบว่าจังหวัดตราดมีอัตราการเจริญเติบโตของนักท่องเที่ยวมากที่สุดซึ่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเยือนจังหวัดตราดรวม สองล้านสามแสนคนเป็นนักท่องเที่ยวต่างประเทศ แปดแสนแปดหมื่น คนนักท่องเที่ยวชาวไทย หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่น คนหรือเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีอัตราการเจริญเติบโตของนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยือนตราดเพิ่มขึ้นร้อยละสิบสี่ทั้งนี้ในส่วนของรายได้จากการท่องเที่ยวในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมาจังหวัดตราดมีรายได้จากการท่องเที่ยวรวมกันกว่า สองหมื่นสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทแบ่งเป็นรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างประเทศ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทและรายได้จากนักท่องเที่ยวชาวไทย เก้าพันสองร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทเมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีอัตราการเจริญเติบโตของการท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นร้อยละสิบหก ทั้งนี้เนื่องจากแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดตราดยังเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวในการเดินทางเข้ามาเยือนทั้งเกาะต่างๆของหมู่เกาะช้างแหล่งท่องเที่ยวชุมชนหาดทรายต่างๆรวมทั้งหาดทรายดำแหล่งท่องเที่ยวน้องใหม่ที่มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเยือนเพิ่มขึ้น
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตราดเตรียมจัดระเบียบสายสื่อสารคมนาคมเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามนโยบายและข้อสั่งการของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้ดำเนินการจัดระเบียบสายไฟที่พาดบนเสาไฟฟ้าเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนื่องจากสายสื่อสารโทรคมนาคมที่ติดตั้งบนเสาไฟฟ้าในเขตพื้นที่เมืองและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมีเป็นจำนวนมากและไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายดังนั้นเพื่อให้การจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงได้มีการจัดประชุมครั้งนี้ขึ้นเพื่อกำหนดแนวทางการบริหารจัดการอย่างไรก็ตามทางสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดได้มีแผนงานจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าในระยะแรกรวม แปด กิโลเมตรจำนวนเสา สองร้อยแปดสิบเจ็ด ต้นบนถนนสุขุมวิทขาเข้าตั้งแต่หน้าสถานีไฟฟ้าตราดถึงหน้าโรตัสตราดระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตรตั้งแต่สิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปและบนถนนสุขุมวิทขาเข้าตรงข้ามวิทยาลัยชุมชนตราดถึงแยกไฟแดงตราดคลองใหญ่ระยะทาง สี่ กิโลเมตรตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนั้นจะได้ดำเนินการในพื้นที่อื่นๆต่อไป การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตราดเตรียมจัดระเบียบสายสื่อสารคมนาคมเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามนโยบายและข้อสั่งการของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยให้ดำเนินการจัดระเบียบสายไฟที่พาดบนเสาไฟฟ้าเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนื่องจากสายสื่อสารโทรคมนาคมที่ติดตั้งบนเสาไฟฟ้าในเขตพื้นที่เมืองและสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญมีเป็นจำนวนมากและไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยมีความเสี่ยงที่จะเกิดอันตรายดังนั้นเพื่อให้การจัดระเบียบสายสื่อสารโทรคมนาคมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงได้มีการจัดประชุมครั้งนี้ขึ้นเพื่อกำหนดแนวทางการบริหารจัดการอย่างไรก็ตามทางสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดตราดได้มีแผนงานจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าในระยะแรกรวม แปด กิโลเมตรจำนวนเสา สองร้อยแปดสิบเจ็ด ต้นบนถนนสุขุมวิทขาเข้าตั้งแต่หน้าสถานีไฟฟ้าตราดถึงหน้าโรตัสตราดระยะทาง สามจุดห้า กิโลเมตรตั้งแต่สิ้นเดือนนี้เป็นต้นไปและบนถนนสุขุมวิทขาเข้าตรงข้ามวิทยาลัยชุมชนตราดถึงแยกไฟแดงตราดคลองใหญ่ระยะทาง สี่ กิโลเมตรตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ จากนั้นจะได้ดำเนินการในพื้นที่อื่นๆต่อไป
ขอเจริญพร สำหรับหัวใจทุกดวงที่ซ่อนอยู่ในอาหารในปิ่นโตทุกชั้นในปิ่นโตทุกเถา มีศรัทธาและปัญญาประกอบอยู่ในอาหารที่โยมนำมาถวายพระ ไม่เค็มเกินไป ไม่หวานเกินไปไม่ เผ็ดเกินไป ไม่ไปเติมเกาเบาหวานไขมันความดันให้แก่พระเพราะเมื่อเดินทางมาถึงสำรับของพระ พระก็หมดทางสู้ เพราะจะเลือกอะไรสุดส่วนใหญ่ก็จะแสลงทั้งนั้นแต่เชื่อว่าปัญญาของท่านทั้งหลายที่ได้ทำบุญด้วยการถวายสิ่งที่ไม่เป็นโทษต่อพระแล้วกำลังของพระ ก็จะไม่ถดถอยเพราะกลุ่มคนอย่างพระ หมดทางสู้ไม่รู้จะสู้โยมได้ยังไงเพราะว่าหมดสิทธิ์ที่จะเลือกในอาหารทุกมื้อขอบใจที่โยมใส่หัวใจและศรัทธาปัญญาลงไปในปิ่นโตทุกเถาทุกชั้นเพื่อพระจะได้นำธรรมะมาสอนเนื่องด้วยการปฏิบัติของท่าน วันนี้เมื่ออาตมานำฐานนาฬิกาออก อาตมาก็หยุดได้เฉพาะนาฬิกา แต่เวลาจริงๆของโลก ไม่มีใครหยุดได้จริง เมื่อเวลาเดินไป ชีวิตก็ใกล้ความตายไปเรื่อยๆการรักษาสุขภาพกายสุขภาพใจร่วมกันถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกท่านทำอยู่ขออนุโมทนาแล้วเมื่ออาตมาใส่ฐานนาฬิกาเข้าไปเวลาของนาฬิกาก็เดินต่อแต่เวลาจริงๆได้เดินล่วงหน้านาฬิกาไปแล้ว เมื่อชีวิตกำลังไหลเลื่อนไปสู่ความจริงคือความตาย ก็ขอให้วันนี้ ดีใจและอนุโมทนากับทุกท่าน ที่นำสิ่งพิเศษใส่ลงไป คือหัวใจพร้อมด้วยศรัทธาปัญญาในอาหารทุกมื้อของพระไม่ทำร้ายคนที่ไม่มีทางสู้อย่างพระ ขอเจริญพร
ซีแซนซอง at จังหวัดตราด The Power of Love ที่จะพาคุณเดินช้อปปิ้งอย่างเพลิดเพลิน มีศิลปะการแสดงและวงดนตรีให้ท่านได้รับชมตลอดทั้งงาน เนื่องในโอกาสวันที่ สิบสี่ กุมภาเป็นวันวาเลนไทน์มีบริการจดทะเบียนสมรสบริเวณการจัดงาน และยังมีของกินของใช้ให้เลือกสอยได้ตามสบาย ไม่ว่าจะเป็นสินค้าโอท็อปหรือกลุ่มวิสาหกิจชุมชน พบกันที่กระโจมไฟแหลมงอบจังหวัดตราด วันที่ สิบสี่ถึงสิบหก กุมภานี้ อย่าลืมซีแซนซอง at จังหวัดตราด